Timid, look, wait. I got people trying to wish and pray that I'ma fall about it, all about it till we spoke in person. Don't wanna talk about it now, huh? Oh, you sound tough, Toying with them, don't get wound up. How you wound up? Another number in the round up. Put the town up, I built this thing up from the ground up. And if I bounce up, I get my crown stuck. Green light go, got the east side flow. I'm a giant in the space like FIFA 4.
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้นะคะพี่ๆค่ะใครที่กำลังมองหารถครอบครัวนะไซส์ใหญ่ๆหน่อยนะคะ นั่งสบายๆคุณพี่แล้วก็เน้นประหยัดนะ ลองดู Fortuner คันนี้ของเกดได้ เพราะว่าวันนี้ได้เป็นตัวเครื่อง 2.5 ดีเซลในงบราคาพิเศษค่ะสำหรับในวันนี้คลิปนี้นะคะ เกดอยู่กับเจ้า Toyota Fortuner 2.5 รุ่นตัว V มาในรุ่นของตัวปี 2014 นะคะ เป็นตัวเกียร์ระบบออโต้ดีเซลค่ะพี่ๆค่ะ เน้นประหยัดนะคะ เน้นนั่งโดยสารสบายๆเลย ในเมืองได้ต่างจังหวัดก็ดีค่ะพี่ๆสำหรับวันนี้นะผ่อนเพียงแค่ 11,000 เท่านั้นตลอดสัญญา ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 99 บาทเท่านั้นค่ะ จากราคาหน้าป้ายนะคะ 579,000 บาทไม่ต้องเอาไป EP นี้นะคะ เอาไปแค่ 559,000 บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ออกรถ0บาท ดาวน์เริ่มต้น 0%เท่านั้นค่ะ ใครสนใจ Fortuner อยู่นะคะ ไม่ควรพลาดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ รุ่นนี้ลูกค้าจะได้เป็นตัวรุ่นโฉมของตัวเจนหน้าแชมป์ค่ะ เป็นตัวหน้าแชมป์นะคะ จะกระจังด้านหน้าเนาะตกแต่งเป็นตัวเนี่ยโครเมียม 3 ชั้นกันแบบนี้ค่ะ ไฟด้านหน้าของเขานะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวคราบเหลืองฝังลึกใดๆนะ รุ่นนี้ได้เป็นตัวเลนส์ลูกแก้วโปรเจคเตอร์ค่ะ ด้านล่างของเขานะคะ จะมาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกตรงรุ่นคู่หน้าเดิมๆจากโรงงานค่ะ คันนี้บอกเลยว่าเอี่ยมมากๆนะคะ รถสวยมากๆเลย ครอบครัวไหนชอบเที่ยวเดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆเนี่ยอันนี้ก็ได้นะ แล้วก็ประหยัดด้วยได้เป็นตัวเครื่อง 2.5 นะคะ เครื่องไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปค่ะกำลังดีพี่ๆค่ะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล อย่างที่น้องแจ้งได้เป็นตัว 2.5 ลิตรนะคะ ดีเซลเกียร์ออโต้ 5 สปีดค่ะ คานด้านหน้าต่างๆนะคะ เลขตอกนัมเบอร์ต่างๆเนี่ยทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะคะ คานหน้าไม่เคยเปลี่ยนมาก่อนนะ แล้วก็สติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบนะคะ แผ่นเพจนะคะ หมุดเพจเดิมๆจากโรงงาน สติกเกอร์มอกก็อยู่ครบเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันค่ะ ห้องเครื่องเนี่ยไม่มีคราบไหลเยิ้มของตัวของเหลวนะคะ ฝากระโปรงก็ได้เป็นฝากระโปรงเดิมนะหัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่ไขไม่ขยับนะคะ รอยต่อโตโยต้าทุกอย่างชัดเจนเลยรอยเป็นอาร์ทุกอย่างก็ชัดเจนเดิมๆจากโรงงานค่ะพี่ๆค่ะป่ะเราไปลุยต่อด้านข้างของตัวรถกันต่อบ้างดีกว่าค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ด้านข้างของตัวรถนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกรอยเฉี่ยวรอยชนใดๆค่ะ ตัวบอดี้ตัวรถนะคะ ได้เป็นตัวสีดำบอดี้ภายในก็ได้เป็นตัวภายในดำค่ะ แล้วก็มีการลงล้อแม็กมาให้นะคะสไตล์ออฟโรดกันแบบนี้สำหรับตัวรถนะคะ รุ่นนี้นะคะที่ติดตัวรถมาแม็กซีวังซีเส้นนะคะ ไม่คดไม่ดุ้งใดๆค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ มีการติดตั้งบันไดขึ้นข้างมาให้กันแบบนี้นะคะ แล้วก็ภายในของเขานะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน รุ่นนี้จะได้เป็นตัวภายในเบาะหนังนะคะ เบาะหนังคือตอบโจทย์รถครอบครัวแน่นอนเนาะควรใช้เป็นรถเบาะหนังเพราะว่าเรานั่งหลายคนใช้หลายมือพี่ๆได้เป็นตัวเบาะหนังโทนสีดำทั้งหมด3แถวตอนดูแลรักษาง่าย แผงข้างประตูต่างๆนะคะ ก็ตกแต่งเป็นตัวโทนสีดำแบบนี้เลยนะคะ สติกเกอร์นะคะล็อกนิรภัยกันเด็กเนี่ยพี่ๆค่ะก็ไม่มีรองสิ่งใดพ่นทับนะ ตัวนี้บอกเลยว่าระบบ safety คือดีมากๆหัวน็อตด้านข้างประตูกันบ้างดีกว่าค่ะ เริ่มจากตัวฝั่งซ้ายมือกันก่อนหัวน็อตนะคะ ไม่มีการไขไม่มีการขยับใดๆไล่ขึ้นไปด้านบนค่ะรอยเม็ดอาร์คหรือว่ายางขอบประตูนะคะ ก็ไม่มีอาการเสื่อมสภาพ อันนี้คือเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คไข่ปลาเดิมๆจากโรงงานกันหมดเลยค่ะแล้วในข้างประตูต่างๆคันนี้ไม่มีการไขนะ ของเกณฑ์เนี่ยระบุในสัญญาซื้อขายกันอย่างชัดเจนนะคะ ในส่วนของตัวประวัติรถยนต์เลขเครื่องเลขถังหรือว่าเลขไมล์ต่างๆ ค่ะ มาเราเข้ามาดูต่อในส่วนของตัวภายในกันบ้างเบื้องต้นน้องขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนละกันนี่ ลูกค้าคันนี้ได้เป็นตัวเครื่อง 2.5 นะคะ เป็นตัวดีเซลนะคะ ภายในได้เป็นตัวภายในดำกันแบบนี้เลย ดูเท่ดูสปอร์ตกันสุดๆไปเลยเนาะ แล้วก็เครื่องเล่นของเขานะคะ ได้เป็นตัวเครื่องเล่นเดิมโรงงาน เป็นตัวจอระบบสัมผัสทัชสกรีนนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวบลูทูธรับสายวางสายได้ แล้วก็มีในส่วนตัวกล้องมองถอยหลังให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวกล้องมองถอยหลังเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันค่ะ และในส่วนตัวโหมดแอร์นะคะ แอร์รุ่นนี้ได้เป็นตัวแอร์ระบบออโต้มาพร้อมกับตัวหน้าจอแสดงผลค่ะ ด้านล่างตรงนี้ จะมาพร้อมกับตัวจุดแปลงไฟ 12 โวลต์นะคะ AUX USB มีมาให้ ตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ ตู้แอร์ด้านหลัง เพราะว่ารุ่นนี้จะมาพร้อมกับตัวแอร์ราว3แถวตอนค่ะ และในส่วนของตัวระบบเกียร์ รุ่นนี้เป็นรถปี 2014 เนาะ จะเป็นตัวรุ่นคาบเกี่ยวของเกียร์เนี่ยได้เป็นตัวออโต้ 5 สปีดแล้วนะ เรียบร้อย ถือว่าราคาน่ารักมากๆเลย พวงมาลัยของเขาก็ได้เป็นพวงมาลัย multifunction ค่ะพี่ๆค่ะ ฝั่งขวามือเนี่ยใช้ในการสั่งการด้วยเสียงบลูทูธรับสายวางสายเนาะ ซ้ายมือนะคะเลือกโหมดเลือก channel นะคะ ในส่วนตัวหน้าจอตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็เลขไมล์คันนี้มาเพียงแค่ 165,149 กิโลเมตรเท่านั้นเอง บอกเลยว่าเฉลี่ยต่อปีรถปี 2014 นะลูกค้าถือว่าใช้งานน้อยมากๆ คันนี้ของเกดได้เป็นตัวรุ่นตัว V เนาะ ออปชั่นก็จะเยอะนิดนึงคุณพี่คะตัวเบาะฝั่งเกดเนี่ยสามารถปรับแบบไฟฟ้าได้ สูงต่ำพนักหลังได้หมดเลย ได้เป็นตัวเบาะหนังโทนสีดำรุ่นตัว V จะเบาะปรับไฟฟ้ากันแบบนี้นี่พี่ๆผู้หญิงตัวเล็กไม่ต้องกังวลเลยนะ คือวิสัยทัศน์การขับขี่คือดีมาก เบาะปรับสูงได้ แล้วก็พรมหลังคาสูงโปร่งมาก พี่ขาเหลือประมาณคืบมือกว่าๆเลยนะคะ แล้วก็รอยเจิมรอยยันคราบอากาศต่างๆเนี่ยถือว่าร่องรอยการใช้งานน้อยมากๆพี่สาวพี่ชายท่านใดนะคะ สนใจรถครอบครัวสไตล์นี้อยู่นะคะสายลุยได้สายเท่ได้นะคะ ลูกค้าอันนี้ได้เลยนะค่างวดเพียงแค่ 11,000 เท่านั้นตลอดสัญญา แล้วก็ราคาน้องเกดขออนุญาตย้ำอีกรอบนึงจากราคาหน้าป้าย 579 เนาะเอาไปแค่ 559,000 บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีนะคะฟรีดาวน์ไปเลยนะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ใครสนใจนะคะ สามารถยกหูสายตรงมาหาเกดค่ะ ที่ 0635064777 นะคะ ถ้าเกิดเป็นทาง Line @Official จะเป็น @KS1234 อย่าลืมแอดด้านหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะไปลูกค้าค่ะเดี๋ยวเราไปลุยต่อด้านหลังของตัวรถกันบ้างดีกว่าค่ะ รุ่นนี้ได้เป็นตัวรุ่นตัว V นะคะ อย่างที่น้องแจ้ง ถ้าเกิดเป็นตัวรุ่นตัว V เนี่ย ด้านบนหลังคานะคะ จะมาพร้อมกับการติดตั้งราวหลังคามาให้แบบนี้สองฝั่งเลยนะ ลูกค้าสามารถไปติดตั้ง rack เพิ่มเติมได้นะคะ ถ้าเกิดใครสายเที่ยวสายขนสายบรรทุกเนาะแล้วก็ด้านหลังนี้จะมีสปอยเลอร์นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเบรกตรงที่ 3 กระจกด้านหลังของเขาเป็นตัวกระจกแบบไล่ฝ้าค่ะ เป็นตัวกระจกเดิมๆจากโรงงานโตโยต้าทั้งหมดเลย ในส่วนตัวลักษณะไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายเนี่ยจะได้เป็นตัวทรงกลมแบบนี้ ไฟท้ายย้อยเป็นตัวของโฉมหน้าแชมป์นะคะ เป็นตัว VN Turbo 2.5 รุ่นตัว V ลูกค้านี้ สวยๆกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวเบาะหนังโทนสีดำทั้งหมด 3 แถวตอนพรมหลังคานะคะเขาจะมีในส่วนตัวแอร์ราวมีมาให้ 3 แถวตอนเลยนะ แอร์เย็นฉ่ำทั่วคันอย่างแน่นอนค่ะพรมหลังคาจะตกแต่งเป็นตัวโทนสีเบจพรมพื้นจะตกแต่งเป็นตัวโทนสีดำค่ะ มีถาดท้ายมาให้นี่พรมพื้นถือว่า clean มากสะอาดมาก แล้วก็ในส่วนอุปกรณ์ติดรถนะคะ จะซ่อนอยู่นี่เลย ฝั่งซ้ายมือนะคะพี่ๆหาด้านหลังของตัวรถแบบนี้ยางอะไหล่อยู่ด้านใต้ท้องรถยนต์นะ ไม่เกะกะลูกค้าขามีพื้นที่ใช้สอยคือแบบครบครันครบถ้วนกันอย่างแน่นอนเนาะมาเดี๋ยวเราไปดูต่อฝั่งขวามือกันบ้างค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งของคนขับแล้วนะคะ จะมีการติดตั้งพวกบันไดขึ้นข้างซ้ายขวาให้นะคะ ขึ้นลงสะดวกสบาย สติกเกอร์นะคะ บอกลมยางมีอยู่นะ ไม่มีละอองสีใดพ่นทับค่ะไล่ขึ้นไปด้านบนนะคะ ยางขอบประตูหรือว่ารอยเป็นอาร์ตนะคะ ทุกอย่างนี่เลยพี่หาชัดเจนแน่นอนการันตีเลย ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุมาก่อนแน่นอน 100%นะ และคันนี้เขามาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้าแบบรอบคันค่ะกระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะ4บานประตูฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้ระบบ central lock มีมาให้ ถ้าเกิดกระจกมองข้างนะคะ สามารถปรับมุมมองตรงนี้ได้เลยนะคะ ด้านหลังพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้านะ มุมมองปรับไฟฟ้า และมีตัวพับเก็บไฟฟ้าให้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ รุ่นนี้โฉมนี้นะคะ จะมาพร้อมกับตัวกุญแจรีโมทสไตล์นี้เลย เป็นตัวเอกลักษณ์ของตัวโตโยต้าเขาแบบนี้ค่ะ ใครสนใจ Fortuner เครื่อง 2.5 รุ่นตัว V คันนี้ของเกตนะ บอกเลยว่าวันนี้ผ่อนแค่ 11,000 เท่านั้นตลอดสัญญาใช้เงินออกรถเพียงแค่ 99 บาท ต่างจังหวัดเกตมีบริการเซ็นไฟแนนซ์นอกสถานที่ให้ด้วยค่ะ ใครสนใจสามารถยกหูสายตรงมาหาเกตค่ะ ที่ 063-506-4777 ค่ะ ถ้าเกิดเป็นทาง Line @Official นะคะ จะเป็น @KS1234 อย่าลืมแอดด้านหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้นะคะ พี่ๆคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจค่ะให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ